Prudential Group มีการก่อตั้งมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี อยู่ในประเทศไทยมาถึง สามสิบ ปีด้วยกัน ปีนี้เป็นปีที่เราครบรอบ สามสิบ ปี ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจากประเทศอังกฤษเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมหันตภัยต่างๆ อุบัติเหตุไททานิก สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง จนมาถึงประเทศไทยที่เราอยู่มาแล้ว สามสิบ ปีเนี่ยมี partner มีแบงก์หลักอยู่ สาม แบงก์ด้วยกันนะครับ ที ที บี ยู โอ บี แล้วก็ ซี ไอ เอ็ม บี รวมถึง Channel Direct ต่างๆ Prudential Group มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงิน เราเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหลักของโลก สี่ ตลาดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่สหรัฐอเมริกา ที่อังกฤษ ที่ฮ่องกง แล้วก็ที่สิงคโปร์ ในประเทศไทยเองเนี่ยนอกจากจะอยู่มาแล้ว สามสิบ ปี เรามีลูกค้ามากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านราย เรามีสินทรัพย์ที่เราลงทุนอยู่ สองแสน กว่าล้าน แล้วเราก็มีค่า ซี เอ อาร์ Ratio หรือเงินสำรองนะครับถึง สี่ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะฉะนั้นความมั่นคงและความแข็งแกร่งของเราเนี่ยก็ส่งผลทำให้เราสามารถที่จะดูแลลูกค้าเราได้อย่างยอดเยี่ยม การที่ลูกค้าให้ความเชื่อใจเรา แล้วก็มี feedback อย่างดีทำให้เราเนี่ยมี อาร์ เอ็น พี เอส หรือ เอ็น พี เอส เนี่ยนะครับสูงที่สุดในประเทศไทย ขณะเดียวกันนอกจากที่เราจะดูแลลูกค้าเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลสังคมด้วย จากที่วันนี้เนี่ยเราได้มีการเปิดวิดีโอโครงการ GiveTheFuture การให้ที่ยั่งยืน คือการให้ที่ส่งต่อได้ การที่ทุกๆหนึ่งกรมธรรม์ที่ลูกค้าซื้อกับทาง Prudential เราจะส่งมอบอีกหนึ่งกรมธรรม์ให้กับผู้ที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงประกัน แต่ว่าสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เลือกไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างไม่ประจำของทางกทม แล้วก็ลูกจ้างของโรงพยาบาลรัฐ ห้า โรงพยาบาลด้วยกันเนี่ยนะครับทำให้ปีนี้เนี่ยเราจะคุ้มครองบุคคลเหล่านี้ บุคลากรเหล่านี้ได้ถึง แปดหมื่น กว่าบุคลากรด้วยกัน ก้าวต่อไปของ Prudential ประเทศไทยในอีก สามสิบ ปีหรืออีก ร้อย ปีข้างหน้า แน่นอนครับว่าในเรื่องของการดูแลสังคม เรายังจะดูแลสังคมต่อไป ใน Prudential เองเนี่ยเราเล็งเห็นถึงการลงทุน การลงทุนของเราเนี่ยหรือใน sustainability investment เนี่ยก็คือ scope สาม เป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยปล่อยคาร์บอนมากที่สุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคาร์บอนที่เรา generate ในแต่ละปี ทำให้เราเนี่ยเล็งเห็นของการลดการลงทุนในธุรกิจที่มีการทำคาร์บอนสูง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องไม่ลืมบริษัทบางบริษัท หรือหลายๆบริษัทที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทที่มีการปล่อยคาร์บอนที่เยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขามองเล็งเห็นว่าจะต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบของการทำธุรกิจเพื่อให้ทำธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจที่เขียวมากขึ้น กลุ่มบริษัทเหล่านี้เราก็จะไปลงทุนเพื่อที่ช่วยเขาเนี่ยในการที่จะ transition ไปสู่ธุรกิจสีเขียวมากขึ้นได้เร็วขึ้น ด้วยเช่นกันเราจะไม่ใช้กลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงคาร์บอนอย่างเดียว แต่เราจะไปช่วย บริษัทที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน อันนั้นก็คือข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือเราเราข้ามไม่ได้นะครับในเรื่องของ เอ ไอ Prudential เราจะเป็น AI First Insurer with Human Touch ก็คือเป็นบริษัทประกันที่ใช้ เอ ไอ แต่เราจะต้องมีบุคลากรหรือมีความเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ในทุกๆสิ่งที่เราทำ เพราะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราเชื่อว่าลูกค้าให้ความเชื่อมั่นกับเรา และทำให้ เอ็น พี เอส ของเรา score ของเราเนี่ยสูงถึงทุกวันนี้ เพราะเรามี human touch ในทุกๆอย่างที่เราทำ